ตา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 ตื่นมาคุยตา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 
นี่เขาบอกว่าไงมะ
ว่า
อาหารเช้าเนี่ยดีมาก
ฮะ
กินแล้วเราจะแบบว่าไม่ไม่ความจำเสื่อมไงวูดดี้บอก
ก็การกินเช้าเนี่ยมันช่วยอยู่แล้วถูกไหมอ่ะแต่สมมติเรากินเยอะแบบเนี้ยมันจะอ้วนไปไหม
อืมอืม โอ้ยกินไปเถอะ
ทำไมอะเจ๊
เพราะมันคงไม่ดีกว่านี้แหละ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราควรคุมน้ำหนักหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม
เอาง่ายๆเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องกินอาหารเนี่ยมันถูกต้องแต่ฉันเนี่ยเป็นคนที่ขาดแป้งไม่ได้ฉันเป็นคนที่ขาดของทอดของมันไม่ได้เลย
แต่คุณเสียอย่างหนึ่งเวลาคุณกินคุณไม่ออกกำลังกายแบบผมไง
โอ้ตายนี่ออกกำลังกายแล้ว
ผมปั่นจักรยาน
ฉันยอมไม่ออกดีกว่า
ผมปั่นจักรยาน
ฉันยอมไม่ออกแล้วมุกออกกำลังกายแล้วเหมือนแกนี่ฉันยอมไม่ไม่ดูสิกินเหมือนยัดหานะดู ดูนี่ฮะ นี่เอางี้ดีกว่าวันนี้นะครับท่านผู้ชมฮะขอบอกว่าการกินเนี่ยโอเคมันต้องอยู่ในปริมาณพอดี
ใช่
กินปุ๊บต้องออกกำลังกายทุกคนท่องได้หมดแหละแต่ถามว่าจะมีสักกี่คนที่ทำกันได้ วันนี้จริงๆเนี่ยแน่นอนมันอาจจะแบบต้องหาตัวช่วยอย่างตัวฉันเนี่ยถ้าสมมติกินขนาดนี้เนี่ย อนาคตฉันก็เท่าแก
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องโอเคทำยังไงไม่ให้มันตัวอ้วนกว่านี้หรือทำให้มันเล็กลงถ้าสมมติมีโอกาสนะฮะวันนี้เอาอย่างนี้เลยกว่าขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติท่านหนึ่งครับซึ่งขอบอกเลยว่า
อิ่ม
เขาเนี่ยดูแลตัวเองได้ดีมากๆน้ำแดงเหรอ
แป๊บนึงน้ำแดงก่อน
เนียนานไปแล้วเนียนานไปแล้วรอนานแล้ว
เอาเหรอ ขอต้อนรับน้องหมูครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
หมูครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นี่
กินกันซะอิ่มเลยนะ
อิ่มแล้วจริง
ปากมันเลยค่ะพี่มดดำ
แม่
ๆจริงๆขอกระดาษทิชชู่หน่อยดิ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยครับ
อืม
แต่ต้องบอกก่อนว่าพี่หมูเนี่ยเป็นพริตตี้ที่แบบว่ากินของทอดของมันของหวานแต่ไม่กลัวอ้วนเลยใช่ไหมพี่
ก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าณตอนนี้นะคะ เพราะว่ามีตัวช่วยอย่างดาวิน่าเข้ามา
อ๋
อืม
มันคือยังไงมันดีพิเศษยังไงตองตรง
อ
คืออย่างที่พี่พี่มดดำเมื่อกี้ทานแล้วแบบมันมันมากของทอดของมันคือของโปรดเราทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่า
พี่ขาดไม่ได้แป้งของทอดของ
จริงๆ
ฮะ
อ๋อ
มันพี่ขาดไม่ได้อยู่แล้วชีวิตนี้
จริง
จริงๆเราก็ไอ้พวกนี้มันคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นศัตรูอันตรายของร่างกายของหุ่นเราเลย
อืม
ครับ
แต่ว่าดาวิน่าเนี่ยคือมันจะดีตรงที่จะมีสารสกัดที่จะช่วยบล็อกไขมันแป้งน้ำตาล
มันทำมาจากอะไร
อืม
ธรรมชาติหมดเลยค่ะ
ฮะ
อย่างตัวเขาจะแบ่งเป็นเรียกว่าเป็นแบบสามมิติของการลดน้ำหนัก ซึ่งจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆมากๆเลย
อืม
อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ Fat Free
ครับ
อืม
เพราะว่า Fat Free เนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าจะดักจับไขมันแป้งน้ำตาล เพราะว่าจะมีส่วนสกัดจากถั่วขาว มีสารสกัดจากผลส้มแขก
อืม
แล้วก็มีสารสกัดจากเขาเรียกว่า L L L เนทีเฟนิมีน
อืมมันคืออะไรหนูตัวนี้
นะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญในเรื่องของการ burn อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีสารสกัดจากแอปเปิลเขียวมีสาหร่ายผงเคลอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้ออกกำลังกายช่วยด้วยไหม
คือ
ออกกำลังกายช่วยด้วยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์ปัจจุบันต้องยอมรับว่าอย่างคนที่ทำงานส่วนใหญ่จะไม่มีเวลาออกกำลังกาย
คะ อืม
ฮะ
ตัวนี้ก็จะ
ค่ะ
นั่นคือข้ออ้างส่วนใหญ่ฉันก็เป็น
ช่วยแล้วก็ตอบโจทย์ จริง
คือไม่เอาคือที่จริงมันมีไหมมีแต่เราขี้เกียจ
<laughs> เออ ใช่บางทีมีเวลาก็อยากจะนอนพักมากกว่าอืมค่ะ
ตราบได้ถูกต้อง นี่ไงผิดกับเขา
ไม่แต่
จริงๆ
แต่สังเกตคุณหมูนะ
อืม
ดูแล้วรู้สึกว่าพอทานปุ๊บเนี่ย เขายังดูไม่โทรม
แกไปเจอเขาก่อนหน้านี้หรือยังไงฮะ
อ่า
สนิทกันกับพวกพริตตี้ไง
อ๋อ อ๋อ
เอ ก็ที่ไปอีเวนต์น่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมหลังเว่ทีหลัง
โธ
ไปสาบานสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันตัดเข้า
เวที <laughs>
ไม่ใช่
ไปเคยเจอเขาแล้วก็เขาทานตัวนี้แล้ว
เหรอไม่ใช่
ค่ะ
ฉันอยาก
อีกอย่างหนึ่ง
ฉันขอตัดเข้าโฆษณาสักแป๊บเอาอีแจ็คไปสาบานก่อนได้ไหม เหรอ
ผมเจอเขาแล้วเขาทาน
อ๋อ
แล้วขอเบอร์หรือ
ตัวนี้
อ๋อ
เปล่า
เขาไม่โทรมยังดูใสเปล่งปลั่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
แล้ว
เลย
อืมอืม
ขอเบอร์หรือเปล่าที่เคยเจออ่ะ
ไม่ขอไลน์อ่ะ
ขอไลน์
ขอไลน์พอคุยกันก่อน
คือยังไงตัวคุณหมูเองเนี่ยแน่นอนว่าคนเราทุกวันนี้มันจะไปให้ระบบเผาผลาญมันได้เหมือนสิบกว่ามันไม่ได้หรอก
ใช่ไม่ได้แล้วค่ะ
เออ
สักเกินเลยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปุ๊บระบบเผาผลาญเราจบละใกล้จะจบละ
ถูกต้อง ค่ะ
อ่า
ตัวคุณเองหลังจากที่แบบเมื่อก่อนเคยเคยกินมากๆแล้วมันเคยขึ้น
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนแบบไม่ได้โครงใหญ่
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกหมูนะคะมาพิชยาพรสิทธิกุลครับ
ที่จะอ้วนได้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะแบบเนี่ยหุ่นประมาณนี้แต่ว่าอ้วนสุดเนี่ยคือห้าสิบ คือกินเพลินทำงานดึก
กินกลางคืน
อยากจะเออกินกลางคืนพอดึกดึกกลับมาปุ๊บซัดจัดมื้อใหญ่เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นอน
อืม
แล้วตอนนี้หนักเท่าไหร่คะ
อ๋อ
ตอนนี้สี่สิบห้าค่ะคือสี่สิบห้ามาแบบคงที่เลยคือกินเท่าไหร่ก็คือแบบเหมือนเดิมนะคะไม่ไม่ค่อยแตกต่างคือการใช้ชีวิตไม่แตก
อืม
อืม
ต่างเลยแต่ว่าคือน้ำหนักเท่าเดิมตลอด
ถามจริงๆมันจะแตกต่างจากไอ้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดความอ้วนทั่วไปยังไงบ้างตัวนี้
คืออย่างที่เมื่อกี้คุณแจ็คบอกนะคะว่าจะแบบเอ๊ะทำไมดูสดใสดูไม่โทรมไม่เบลอเคยได้ยินคำว่าเมายาลดความอ้วนไหมคะเคยเจอจริงๆแล้วแบบบางคนนี้แบบเบลอทำอะไรไม่ถูกงงเพราะว่ามันกดประสาทแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือไม่มีเพราะว่าเมื่อสักครู่บอกไปแล้วว่าสารสกัดส่วนใหญ่เลยเนี่ยเป็นธรรมชาติหมดเลย
อืม เออ เออ ของ
อืม
อืม
ทาน
ธรรมชาติ
ใช่แล้วก็
ทานแล้วโยโย่ไหมคะ
เอออันนั้นแหละสำคัญ
ไม่ค่ะ คือด้วยความที่มันเอ่อเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือมีผลดีต่อร่างกายแล้วก็ได้รับมาตรฐานจากองค์กรอาหารและยาเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับ
บางทีความจริงเนี่ยเขาบอกว่าดูสิ พวกนี้คือคุณอะไรบอกว่ากินไปได้แต่มันจะไปบล็อกไม่ให้แป้งไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาล
ค่ะ อ่า
ครับ
ให้ใช้พลังงานที่มากขึ้น
คือค่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะตัวคุณเองใช้ต้อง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 นานเท่าไหร่กว่าจะได้หุ่นขนาดนี้
เอาจริงๆคือเขาเรียกว่ามันมันมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนที่ต้องแบบกินสามเดือนเห็นผลกินหนึ่งเดือนเห็นผลแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมันเป็นระบบช่วยเสริมร่างกายเรา
มันเป็น อาหารเสริม
เออน่าสน
อย่าง อย่างเมื่อสักครู่พี่มดดำทานคุณแจ็คทานใช่ไหมคะลองเลย
กินยังไงหนู
ถ้าผมอยาก
มือ
กินยังไง
กินคุณ
หน้า
ถ้าผม
สิบห้านาทีก่อนอาหาร สิบห้านาทีก่อนอาหารจับไปเลยหนึ่งเม็ดแล้วจะบอกว่าอยากให้เห็นด้วยตัวเองจริงๆว่ามันออกมายังไงคือจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยไขมันที่เรากินเข้าไปเมื่อกี้นี้
สิบห้าดี
มันออกมาเป็นยังไง
เฮ้ย
จริงๆคือแบบมันมันมันพูดไม่ได้อธิบาย
โอ้
อยากเห็นไหมแจ๊คอยากเห็นไหม
ไม่ได้อะ
ฮะ
อยากเห็นไหม
<laughs> คือตอนนี้เอาให้แบบว่า
สาบานสาบานใจเย็น
อ่า
วันนี้ดราม่าเยอะนะ
อ้าว
วันนี้ดราม่าเยอะเยอะ
ผมเต็มที่เพื่อคุณปุ้มเออ
คุณปุ้มเหรอปุ้มบูดี้เวิร์
ปุ้มพูดดีกว่า
อ่า ก็คือเอาให้แบบคนใกล้ตัวทานให้แบบว่าน้องๆในพิตตี้ เอ็ม ซี ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราทุกคนแบบว่าเฮ้ยแบบซื้อไปขายต่อสมัครตัวแทนเรียบร้อยแล้วเพราะว่าพอทานแล้วมันเห็นผลจริงๆแค่แบบ
จริง
ใครที่แบบอยากจะน้ำหนักลงเร็วนิดนึงก็เอ่อเช้ามื้อหนึ่ง เย็นมื้อหนึ่ง ก่อนอาหารสิบห้านาทีแค่นี้แหละค่ะหรือมื้อไหนที่แบบอยากจะจัดหนักเป็นพิเศษทานบุฟเฟ่ก็เลยแบบ
แจ็คเอาไปให้
ค่ะ
ก็จัดเพิ่มไปเลย
เด็กๆไหม วันนี้อยากเอาไปให้
ได้เลยนะ
นี่ไงวันนี้มีมา
เด็กๆป่ะเอาไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แจกด้วย
เออ
แจกไหม
ใจเย็น
แจก
แจกคุณผู้ชมดีกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า แจกยังไงดี
อ่ะแหมคุณพ่อดำ
ทำไมอ่ะ
สำหรับสาวๆหรือว่าคุณผู้ชมที่อยากจะหุ่นดีนะครับ จัดไปเลย
จัดยังไงจัดยังไง
เอากี่กล่องคุณให้กี่กล่องพูดมาก่อนคุณให้กี่กล่อง
แต่กี่รางวัลดีวันนี้
สักกี่รางวัลดีคะเอาไปเลยค่ะสิบ
สิบกล่อง
สิบกล่องเลยนะฮะ
รางวัล
จากผลิตภัณฑ์ดาวิน่า
ดาวิน่าค่ะ
นะฮะพิมพ์ที่เว้นวรรคตามมาด้วยคำว่าดาวิน่าง่ายๆเลยกันสี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดคุณส่งมา
ง่ายๆเลยสิบรางวัลนะครับเราแจกให้ไปเลย
เดี๋ยวเราส่งให้ อาจารย์แจ็คเอาไปให้แฟนใหม่ไหมที่เมื่อวานแอปคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
ฮะ
เอาไปให้แฟนไหม
ก่อนให้แฟนให้ตัวเองก่อนไหม
โยมมันกินไม่ลงหรอก ต่อให้มันเอามาทั้งหมดโรงงานดาวิน่ายังช่วยอะไรอีแจ็คไม่ได้เลย
แหนเจ๊ หอม
ต้องลองดูนะค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณเดียวเคล็ด
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ลับดีๆมาฝาก
ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
กันขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย